<gasps> ว้าว น่ารักมาก นี่คือต้นคริสต์มาส และนี่คือของที่มุกจะมาแต่งต้นคริสต์มาส เอาอันไหนก่อนดี เอาน้อง Nook ก่อนละกัน น้อง Nook ต้นคริสต์มาสน่ารักมาก ว้าย อันนี้เป็นน้อง Nook ร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะคะ Limited Edition เลย ว้าย น่ารักมาก มาดูพร้อมกัน น้อง ว้าว น้องเป็นกำมะหยี่ทั้งอันเลยเหรอ แค่กระดาษตรงนี้ยังสวยเลยอะ กระดาษตรงนี้ก็สวยมาก <gasps> ว้าว น่ารักมาก มีน้องอยู่ข้างใน
น้อง Nook ร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ Limited Edition Christmas Messenger บอกเลยรุ่นเนี้ย Limited จริง ถ้ามีของรีบกดกันเลยค่ะ นี่มามีมีของมาแต่งต้นคริสต์มาสแหละ
ว้าว น่ารักจังเลย แล้วมามีจะวางไว้ตรงไหนอะ
ตรงนี้ละกันให้น้องยืนอยู่ตรงใต้ต้นคริสต์มาสน่ารัก
อันนี้มาเป็นถุงเท้าเลย ฟึบฟึบฟึบ กระดาษนี่ก็ต้องเก็บนะเพราะสวยมากอ่ะ ในนี้ก็จะมีถุงเท้า ว้ายน่ารักมีที่ใส่อย่างนี้ด้วย ฝั่งหนึ่งจะเป็นอย่างนี้นะคะ น้อง Cicilu น่ารักสุดๆเลยอ่ะ มาดูสามตัวนี้กันดีกว่า นี่เลย ว้าย น้องน่ารักจังเลยอ่ะ คนต่อไป ต้นคริสต์มาสอ่ะดูอย่างนี้ดูอย่างนี้ อุ้ยน่ารักอ่ะ คนดู ใส่ออกมาแล้วน้องจะเป็นอย่างเงี้ยโผล่ออกมานิดนึง โคตรน่ารัก คนสุดท้าย น้อง Cicilu นี่นางเอกของเรานะคะ เหมือนเป็นกระดิ่งดาวบนต้นคริสต์มาสนี่ น่ารัก ใส่น้องเข้ามาแล้ว ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ แล้วก็
และนี่คือคอลเลกชันพิเศษต้อนรับคริสต์มาสเลยน้อง Cicilu Little Cozy Xmas มีกันทั้งหมด
อี
สาม ชิ้นตะมุตะมิน่ารักมากๆ รีบเก็บกันนะคะทุกคน
และตอนนี้ต้นคริสต์มาสเราพร้อมจะเฉิดฉายแล้วค่ะ
สามารถจิ้มที่ตะกร้ารับน้องกลับบ้านกันได้เลยนะคะ